เขาจะสวมใจเต็มใจเต็มร้อยนะผมบอกได้เลยเพราะผมก็เคยอยู่กับศิลปินมาหลายท่านหลายคนนะครับเต็มใจครับแฟนคลับแน่นอนแต่บางทีเนาะขยับสักนิดหนึ่งอ้าวขยับนิดหนึ่ง ผมบอกนิดหนึ่งให้ขยับมาประมาณคืบหนึ่งถ้าบอกอีกนิดหนึ่งก็ได้อีกคืบหนึ่งหรอวะ ยังไงก็อย่าเพิ่งว่าสจบัวสอนเนี่ยเด้อยังไงเราก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน ผมมีประกาศชัดเจนเลยก่อนนอนเปิด YouTube ฟังทุกวันนะครับ ฟังแล้วก็นี่แหละ ครับเจ้าภาพช่อที่สามพร้อมแล้วเนาะท่านได้ผูกผ้า ท่านได้เจิม ท่านได้คล้องกระดิ่งละ ลำดับต่อไป เดี๋ยวเราจะได้ร่วมบุญร่วมกุศล ช่อที่สามจะเป็นบุญกุศล ยกไปยังยอดนะครับยอดราคาพุทธวิหารณบัดนี้ สาธุ ท่านขยับปล่อยสายมงคลด้วยนะครับ ช่อนี้ จะไปอยู่ทางด้านทิศตะวันออก เป็นช่อที่สาม